หลังจากจบวิชาไวยากรณ์แล้วจะมีวิชาสนทนาบาลี นะมีสนทนาบาลี ก็มีประโยคที่ใช้ในกิจวัตรประจำวันตั้งแต่ตื่นจนถึงนอนนั่นแหละ ใครไปที่ไหนบ้างไปติดต่องานอะไรบ้างพบใครบ้าง ก็คือจบไวยากรณ์แล้วนะต้องสนทนาบาลี เพราะว่า รู้เข้าใจเขียนออกอ่านได้พูดเป็นต้องพูดเป็นด้วยในที่สุดต้องพูดบาลีเป็นอย่างน้อยๆก็พอ จะแนะนำตัวเองได้ ภาษาทางซีกโลกหนึ่ง เวลาพบกันเขาก็พูดสำนวนโวหารหนึ่งอีกซีกโลกหนึ่งเขาก็พูดอีกอย่างหนึ่ง คนไทยเจอกันก็สวัสดี แถวยุโรปเจอกันก็สวัสดี แต่ว่าซีกทาง เขาหิมาลายะ จะไม่พูดคำว่าสวัสดี เพราะว่าเป็นซีกที่ เทือกเขาหิมาลัยนั้นเป็นกลุ่มคนที่แสวงหาทางพ้นทุกข์เป็นหลักเพราะว่าอยู่ในพื้นที่ที่เขาเห็นความทุกข์มากกว่าเพราะว่าโดยพื้นฐาน ทั้งพื้นฐานทางชัยภูมิ ภูมิประเทศพื้นฐานทาง ลัทธิ อัธยาศัยด้านลัทธิ ดังนั้นเวลาเจอกันคำถามที่เขาจะถามคำแรกคือท่านเป็นลูกศิษย์ของใคร ก่อนที่จะถามว่า ท่านเป็นใคร จะถามว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของใคร แล้วก็ถามต่อไปว่าอาจารย์ของท่านชื่ออะไร ถ้าไทยถามอย่างนี้เป็นยังไง <laughs> ศิษย์ใครเนี่ยท่านเป็นศิษย์ใครแต่ถ้าบาลีเขาจะถาม นั่นหมายความว่าโดยพื้นฐานคนชาวหิมาลายะเนี่ยจะเงี่ยโสตรอสดับคำว่ามีผู้ รู้ มีพระพุทธเจ้ามีพระธรรมมีพระสงฆ์อุบัติขึ้นมาในโลกแล้ว ในช่วงระหว่างที่เว้นก็คือช่วงพุทธันดรเนี่ย ก็จะเป็นช่วงที่มนุษย์ ผู้แสวงหาทางพ้นทุกข์ก็จะรอฟังข่าวอยู่เนืองๆว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นหรือยังพระธรรมอุบัติขึ้นหรือยังพระสงฆ์อุบัติขึ้นหรือยังนั้นคำถามที่เขาถามเวลาเจอใครที่เขาคิดว่าเป็นผู้รู้เป็นเจ้าลัทธิ เป็นผู้เป็นสาวกของศาสดาใดๆเนี่ยดังนั้นเขาจะถามว่าพอเห็นปุ๊บถามเลยว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของใครซึ่งเราเรียนพุทธประวัติเราเห็นมาแล้ว ที่ ใครถามใคร พระสารีบุตร หรือพระโมคคัลลานะ โมคคัลลานะหรือสารีบุตรเจออัสสชิ นะคำถามไม่ได้บอกว่าท่านเป็นศิษย์ของใคร อาจารย์ของท่านเป็นใครแล้วอาจารย์ของท่านสอนว่าอย่างไรเกร็ดหลักๆเป๋งๆเลยนะอาจารย์ท่านสอนว่ายังไง ถ้าถามวันนี้อาจารย์ท่านสอนว่ายังไงก็สอนเอตะจบไปแล้วอย่างนี้เหรอ จะขึ้นอิมะ <laughs> เพราะในยุคนั้นเนี่ยคนหลอกชาวบ้านทั่วไปว่าเป็นพระอรหันต์เป็นผู้วิเศษเป็นผู้หมดกิเลสแล้ว มีข้อประพฤติแปลกๆนะมีอยู่มาก ในการถามก็จะรู้ว่าอ๋อเนี่ย ข่าวลือว่าอาจารย์นี้เป็นศาสดาเอกข่าวลือว่าอาจารย์นี้เป็นพระอริยบุคคลข่าวลือว่าอาจารย์นี้เป็นเจ้าลัทธิเขาก็จะถามว่าพอเอ่ยชื่อว่าเป็นศิษย์ของอาจารย์นั้นก็จะได้เทียบว่าตัวเองเนี่ยมีอัธยาศัยน้อมนำต่อลัทธิหลักคำสอนของศาสดาใด พอได้ยินว่า ผู้นั้นผู้นี้เป็นอาจารย์ของตนยังไม่เคยได้ยินนี่ จึงถามต่อไปว่าอาจารย์ของท่านสอนว่ายังไง เพื่อจะเปรียบเทียบกับหลักคำสอนที่ตัวเองเคยศึกษามาก่อน เพราะว่าในไตรเพทหรือในพวกคัมภีร์เวทางคะ ของพวกฮินดูนั้นเขามีคำสอนที่ลึกมาก แม้แต่เขาจะไม่ถือพุทธศาสนาเขาก็ยกย่องพระพุทธเจ้า ในหลักคำสอนเขาเนี่ย ยกย่องพระพุทธเจ้าเอาไว้ว่าเป็นผู้ที่ อุบัติขึ้นมาในโลกแล้วจะเป็นมหาบุรุษ ที่สามารถขนรื้อสัตว์ให้พ้นจากวัฏสงสารได้ นั้นการถามอย่างนี้ก็คือเพื่อจะอย่างดูว่า หลักคำสอนนี้ก็เคยศึกษามาว่าผู้นั้นผู้นี้จะอุบัติขึ้นเนี่ยอุบัติหรือยัง ไม่ใช่แต่มนุษย์โลกนะที่จะมาถามคำนี้เนี่ย แม้แต่ภูมิอื่นๆแม้แต่เทวดาแม้แต่นาคพิภพ ก็ยังเที่ยวมาถามอยู่เนืองๆว่าพระพุทธเจ้าอุบัติหรือยัง รอฟังข่าวอยู่อย่างนั้นอย่างที่เรื่องเราเคยเล่าให้ฟัง เรื่องนาคกับครุฑเป็นศัตรูกันน่ะ เล่าแล้วนะ ยังเหรอ เล่าแล้วมั้ง <laughs> เอ๊ะเคยเล่าแล้วนะ เรื่องพญานาคพญาครุฑเคยได้ยินไหม เอางั้นเล่าฟังไปก็จะอ๋ออีกแหละ เพราะเคยเล่าแล้ว พญานาคพญาครุฑก็คือว่า สิ่งที่เป็นศัตรูกันอยู่ในโลกนี้เนี่ยมีอยู่มาก พญานาคพญาครุฑเนี่ยเขาเป็นศัตรูกันชั่วนิรันดร์ หมากับแมวไม่มีครับ ก็ไม่ทราบว่าเพราะอะไรเพราะว่าเป็นผู้ที่ผูกเวรกันไว้แต่อดีต นกฮูกกับกา งูเห่ากับพังพร หมีกับไม้สะเคราะห์ ไม้สะเคราะห์ไม้เคราะห์ แม้แต่ครุฑกับพญานาคเหมือนกันพญาครุฑกับพญานาคก็จะเป็นศัตรูกันมาชั่วนิรันดร์ รวมถึงบางคนผูกเวรกันไว้ได้พบพระพุทธเจ้าเวรก็ระงับลงได้ แต่ใครยังไม่ได้พบพระพุทธเจ้าเวรนั้นก็จะผูกไปชั่วกับชั่วกัน กับนี้พินาศไปแล้วกลับใหม่เกิดขึ้นยังเวรนั้นก็ยังผูกกันอยู่ อย่างงูเห่าพังพรก็จะมีเรื่องราวหมีกับไม้สะเคราะห์ก็จะมีเรื่องราว พญานาคพญาครุฑนี่ก็มีเรื่องราวว่าทำไมจึงผูกเวรกันเอาไว้กากับนกเค้าแมวหรือนกฮูกเนี่ยก็ผูกกันเอาไว้ จะฟังเรื่องไหนก่อน พญานาคกับพญาครุฑ พญานาคกับพญาครุฑเนี่ย ทั้งสอง มีฤทธิ์ ก็คือโดยความเชื่อของลัทธิ ว่าสัตว์สองตระกูลนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่ประเสริฐมีฤทธิ์หมายว่าเป็นสัตว์ที่มีฤทธิ์มีอิทธิมากกว่าสัตว์อื่นๆอย่างนาคพญานาคในนาคพิภพหรือในนาคพิภพหรือในโลกบาดาลเนี่ย แล้วก็พญาครุฑที่อยู่บนน่านฟ้ากับน่านน้ำสองสัตว์เนี่ยน่านฟ้ากับน่านน้ำเป็นสัตว์ที่มีฤทธิ์มีเดชมากสามารถแปลงร่างเป็นใดๆก็ได้รวมทั้งแปลงร่างเป็นมนุษย์ด้วย สมัยก่อนมี ฤาษีท่านหนึ่ง เรียนจบไตรเวทหรือไตรเพศ รวมทั้งคัมภีร์เวทางคะอื่นๆแล้วก็มีจิต มุ่งตรงต่อการ ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นที่เขาเรียกว่าโมกขะหรือโมกขธรรม ทางลัทธิฮินดูลัทธิพราหมณ์เขามีหลักคำสอนนี้อยู่แล้วคือหลักโมกขะเขามีอยู่แล้ว เมื่อเรียนจบไตรเพทก็เห็นว่าโมกขะ คือวิถีทางที่เราเรียกว่าเนกขัมมะการออกบวชเพื่อหาทางพ้นทุกข์ ฤาษีท่านนี้ก็ไป ละ ในฐานะที่เคยเป็นคหบดีเคยเป็นเศรษฐี บวชแล้วก็ไปเป็นฤาษีบำเพ็ญพรตอยู่ในแถบเทือกเขาหิมาลัย วันหนึ่งอดีตการนานมาแล้วหลายหลายชาติแล้วแต่ว่าจะไม่เล่ามาหลายชาติมาเล่าชาตินี้เลย ก็เพราะว่านางคนนี้เนี่ยเกี่ยวข้องทั้งนางอะไรนะ นางอุบลวรรณานางปทุมวดี ก่อนหน้านี้ชื่อ อะไรลืมชื่อแหละ แล้วก็ชาตินี้เกิดมาเป็นนางปทุมวดีแล้วชาติสุดท้ายคือนางอุบลวรรณา เกี่ยวกับดอกบัวทั้งนั้น แต่ก่อนหน้านั้นเกี่ยวกับดอกไม้ชนิดอื่นมาก่อนแล้วมาเกี่ยวด้วยดอกบัว เกิดสวรรค์หลายชาติแล้วก็มาเกิด ในห้องแห่งบงกฎ ก็คือว่าเกิดในเกสรแห่งดอกปทุม เกิด ในคันดอกบัวพูดง่ายๆนะเกิดในดอกบัวเป็นโอปปาติกะ เกิดในดอกบัวแล้วก็วันหนึ่งฤาษี ผู้กำลังบำเพ็ญพรตอยู่เนี่ย นะก็บำเพ็ญพรตแล้วก็ศึกษาความรู้ใหม่ๆไปด้วยรวมทั้งรอฟังข่าวการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าด้วย ว่าสิ้นพุทธันดรไปแล้วเนี่ยก็จะมีศาสดาองค์ใหม่อุบัติขึ้น เพราะว่าพยากรณ์ของพระพุทธเจ้าในอดีตนั้นนะพยากรณ์ไว้แล้วว่าเมื่อไหร่พระพุทธเจ้านามว่าอะไรจะอุบัติขึ้นในกัปไหน เป็นองค์ที่เท่าไหร่ในกัปอะไรนะ ฤาษีผู้นี้ได้เรียนตำราพวกนี้ซึ่งกล่าว เอาไว้ก็จะมัว มาตั้งตางรอฟังข่าวว่าพระพุทธเจ้าอุบัติหรือยัง วันนั้นลงไปล้างหน้าที่สระบัว เห็นดอกบัวดอกหนึ่ง ใหญ่กว่าดอกบัวอื่นๆตูมอยู่ ฤาษีแปลกทุกวันเรามาตรงนี้ตรงนี้ก็เห็นดอกบัวปกติแล้ววันนี้ทำไมมีดอกบัวดอกหนึ่งดอกโตที่สุด โตกว่าผิดตัวโตผิดปกติโตกว่าดอกอื่นๆซึ่งดอกบัวไม่ควรจะโตขนาดนี้แต่ว่านี้ทำไมโตขนาดนี้ ฤาษีก็แปลกใจก็เดินลุยลงไปในสระน้ำไปเอามือเอื้อม จะหยิบจะแตะโน้มมาดูว่าดอกบัวทำไมใหญ่ผิดปกติ พอโดนมือฤาษีแตะต้องที่ดอกบัวดอกบัวก็บานทันทีเลย แล้วก็มองเห็นเด็กหญิงนอนอยู่ ในระหว่างกลางเกสรดอกบัวเนี่ยตัวสดใสสีอารามดุจทอง เท่านั้นแหละเด็กก็ร้องขึ้นตัวแว่ตัวแว่ธรรมศาสตร์เด็ก <laughs> ฤาษีก็เห็นว่าโอ้ ได้ยินแต่ในตำราว่าโอปปาติกะนี่เป็นอย่างไรเพิ่งจะเห็นแล้ววันนี้ ก็มีความฤาษีผู้นั้นบาลีท่านบอกว่า แม้จะเป็นฤาษีแต่ก็ยังไม่หมดกิเลสนะก็ยังเป็นบุคคลที่อยู่ในโลกียภูมิ เพราะว่ายังไม่มีผู้ที่จะสอนให้หลุดพ้นจากกิเลสในระหว่างนั้น เห็นเด็กก็มีความรักเหมือน ได้ธิดา เหมือนได้บุตรสาว เหมือนได้ลูกสาวมาคนหนึ่งมีความรักในเด็กเอาเด็กไป วางไว้ตรงไหนก็ร้องก็นึกขึ้นมาได้อ๋อเกิดในดอกบัวเนี่ยเราควรจะเอา ดอกบัวหรือใบบัวเนี่ยมาปูให้นอนก็ไปเด็ดดอกบัวเด็ดใบบัวมาปูให้นอนเด็กก็หยุดร้อง พอดอกบัวดอกที่ใช้รองนอนนั้นน่ะเฉาไปเด็กก็ร้องอีกก็ไปเด็ดดอกบัวใหม่มารอง แล้วเวลานั้นดาบสผู้นี้ฤาษีผู้นี้เนี่ยก็มีเต้านมเกิดขึ้นที่หัวแม่มือข้างขวา เป็นเหมือนเต้านมเลยมีหัวนมด้วย นะเป่ง แล้วก็ลูกร้องทีก็เอาหัวแม่มือให้ดูดก็จะได้น้ำนม อันนั้นบาลีท่านบอกว่าด้วยวิบากของกุศลที่ เธอทำเอาไว้แต่อดีต ฤาษีก็เลยตั้งชื่อให้ว่าปทุมวดี ปทุมวดี ปทุมวดีก็แปลว่าดอกบัวนี่แหละ ฤาษี ได้ลูกสาวก็เลี้ยงจนโตเป็นสาวฤาษีมาคิดอยู่ว่า เราจะใช้อุบายอย่างไรจะทำอย่างไรถึงจะทราบข่าวการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า ก็เลยผูกปริศนาเป็นคำร้อง ให้นางปทุมวดีเนี่ยใช้ร้อง ใคร บรรลุ ธรรมหลุดพ้นหมดกิเลสมาแล้วก็จะฟังความหมายของคำนี้ออก แล้วเราก็จะทราบข่าวทันทีว่า เวลานี้มีผู้หมดกิเลสอุบัติขึ้นแล้วในโลก ฤาษีก็เลยเขียนคำเป็นคำร้อง คาถาร้องเป็นปริศนา ถาม เวลานั้นพญานาคกับพญาครุฑเนี่ยทราบข่าว ว่านางปทุมวดีเนี่ยสวยยิ่งกว่านางเทพธิดา ผิวพรรณผุดผ่องดุจนางเทพอปสร ก็พากันอยากจะพบอยากจะเห็น ก็แปลงร่างเป็นมนุษย์มานพหนุ่มน้อย มาจะมาจีบ ก็เดินมาพอได้ยินคำร้อง ไม่รู้เรื่องเลย พอถามอะไร ลูกสาวของดาบสก็ร้องแต่เพลงนี้อย่างเดียวถามอะไรมันก็ตอบแต่เพลงนี้อย่างเดียวเอ๊ะ แล้วทำไมจะรู้กันรู้เรื่องกันเนี่ยถามกันยังไงจะพูดกันอย่างไรจะรู้เรื่อง ทั้งมานพทั้งสองไม่ว่าครุฑมานพหรือนาคมานพเนี่ยนะก็ต่างชอบนางปทุมวดี ก็เอ๊ะเราจะไปเรียนที่ไหน จะไปศึกษาเรื่องต่างๆที่ไหนจึงจะได้มาแก้คำปริศนาที่นางปทุมวดีร้องได้เพราะดาบสหรือฤาษีผู้เป็นพ่อเนี่ยบอกว่าถ้าใครร้องแก้ได้จะยกนางปทุมวดีให้ เท่านั้นแหละทั้งนาคมานพทั้งครุฑมานพเนี่ยไปแสวงหาอาจารย์อาจารย์ดีอาจารย์ดังที่ไหน แต่ทุกวันนี้ก็หลวงพ่ออะไรแต่หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อเสน่ห์มนต์ขลังอะไร แต่สมัยก่อนไม่มี ไปหาว่ามีอาจารย์ใดรู้คำแก้ปริศนานี้บ้าง ก็เลยแปลงร่างเป็นมานพหนุ่มเนี่ยไปเที่ยวว่าฤาษีผู้นั้นดังเรื่องอิทธิไปเรียนมาก็แก้ไม่ได้ฤาษีผู้นั้นดังเรื่องต่างๆนะไปเรียนมาก็ยังแก้ไม่ได้ ในขณะที่มัวแต่ไปหาเรียนตามลัทธิตามฤาษีต่างๆอยู่เนี่ย ก่อนหน้านั้น นาคกับครุฑเนี่ยสวนกันไปสวนกันมาไม่ได้เคยเจอกันจังๆสักครั้งหนึ่ง มาวันหนึ่งต่างคนต่างมาเวลาเดียวกัน จะมาจีบนางปทุมวดีนี่แหละ พอเจอกันตาครุฑเนี่ย ไม่ว่าใครจะอยู่ในร่างอะไรก็จะดูออกหมดตาครุฑนะ แม้นาคจะแปลงร่างเป็นมานพหนุ่มก็ตามครุฑก็จะมองออกที่นี่แหละนาคไม่ใช่คนเนี่ยนาค เวลานั้น นาคเนี่ยแปลงร่างเป็น คนมาแต่ครุฑกำลังบินล่อนมาบนกลางอากาศ มองลงไปด้วยสายตาแหลมคมเห็นว่าอ้าวเดินเดินอยู่นั่นไม่ใช่มนุษย์นั่นนี่คือนาคนี่เอง โฉบลงมาเลยนะตะปบ พญานาค ที่เดินอยู่นั้นเน่ยเป็นที่ที่หลบไม่ได้เพราะโดยธรรมชาติหลบดีที่สุดคือลงน้ำแต่เวลานี้หลบไม่ทันทำยังไงก็ไม่ทันแล้ว พญาครุฑลงมาเห็นว่าพญานาคหมดทางจะหนีได้ ก็ชะล่าใจ ไม่ตะปบทันที นะมาข่มขู่ให้แสดงอิทธิตัวเองให้ปรากฏก่อนว่า วันนี้นะได้เจอกันแล้วรู้ไหมว่าข้าคือใครอะไรต่อก็คือพูดข่มขู่ให้หวาดเสียวไปอย่างนั้นนะ พญานาคก็ เราก็เรียนมาหลายอาจารย์แล้วความรู้ที่เราเรียนมาจะทำอะไรไม่ได้เลยเชียวหรือ ก่อนหน้านี้ พญานาคได้เรียนศาสตร์หนึ่ง เรียกว่าปัฏฐางระ เขียนเลขสองตัว คือเลขหนึ่งกับเลขสอง ปัฏฐางระแปลว่าแผ่แปลว่าแบแปลว่าขยายแปลว่ากว้างแปลว่าพิสดาร แต่ไม่ใช่วิธีที่จะเป็นมายา ที่ จะเอาตัวรอดจากศัตรู แต่เป็นวิธีการเขียนคาถาที่จะมาแก้นางปทุมวดี เรียนยังไม่ทันจบ เรียนไปถึงปัฏฐางระ เขียนเลขหนึ่งกับเลขสอง คำว่าปัฏฐางระนี่แปลว่าการเขียนคณะของฉัน มีคลุละหุหนึ่งใช้แทนละหุสองใช้แทนครุ เสียงหนักเสียงเบาอักษรรัสสะอักษรทีฆะอักษรมีสังโยคไม่มีสังโยคตามหลักไวยากรณ์ตามวิธีของคัมภีร์ฉัน เพราะว่าหนึ่งคาถาจะมี4 บาทบาทหนึ่งจะมี8พยางค์ ดังนั้นก็เขียนเลขหนึ่งกับเลขสองเนี่ยเขียนไปเรื่อยๆให้ครบ8ตัว เขียนสลับกันไปเรื่อยนะอย่าให้ซ้ำ1 1 1 1 1 1 8ตัวละ1ต่อไปบรรทัดที่2ก็1 1 1 1ตัวที่8เป็น2นี่ไม่ซ้ำแล้ว บรรทัดที่3 1 1 1 1 1ตัวที่7เป็น2ตัวที่8กลับเป็น1นี่ไม่ซ้ำแล้ว เขียนไปเรื่อย ก็จะได้เท่ากับ8ยกกำลัง8รู้มาเท่านี้เอง วิชาที่เราเรียนมาทำไงจะเอาตัวรอดได้มันคนละเรื่องกันเลยที่จะสู้กับพญาครุฑเนี่ยเพราะโดยปกติแล้วพญาครุฑย่อมมีอิทธิเหนือกว่ามีฤทธิ์มีเดชเหนือกว่าพญานาค นั้นพญานาคก็มาคิดเอ๊ะเราจะเอาตัวรอดได้อย่างไรนะ เอาล่ะใช้วิธีปัฏฐานระซึ่งเรียนมาใหม่ๆแม้จะยังไม่จบลองดูว่าจะเอาชีวิตรอดได้ไหม ก็เลยเกิดการต่อรองกับพญาครุฑบอกว่านี่ท่านสหาย แม้เราจะเป็นศัตรูกันมาชั่วกับชั่วกันก็ตาม เวลานี้ข้าพเจ้าคงหนีท่านไม่พ้นแน่แล้ว ยังไงก็คงต้องตายในอุ้งเล็บของท่านแล้ว ข้าพเจ้าขอโอกาสสักหนึ่งครั้งขอแสดงความรู้ที่เพิ่งจะเรียนมาให้ท่านดูก่อน หลังจากนั้นท่านจะทำอย่างไรก็เชิญ พญาครุฑก็ ยังมีอะไรจะแสดงอีก คิดว่าตัวเองเนี่ยเหนือเขาอยู่แล้วเนี่ยให้โอกาส เอาได้ทำยังไงจะขอโอกาสทำอะไรบอกว่าขอแสดงวิชาที่เพิ่งจะเรียนมา เอาไปแสดงพญาครุฑให้โอกาสงั้นไปข้าพเจ้าขอเขียนเลข2ตัว คือเลข1กับเลข2บรรทัดละ4ไอ้บรรทัดละ8อักษร เขียนสลับกันไปเรื่อยโดยไม่ให้ซ้ำกัน ถ้าข้าพเจ้าเขียนซ้ำกันเมื่อไหร่แสดงว่าหมดภูมิความรู้แล้วขอท่านจับข้าพเจ้ากินได้เลย พญาครุฑได้ยินอ๋อแค่นี้เองสบายเนี่ยไปไม่กี่น้ำเดี๋ยวเสร็จเรา ไปเอาแสดงมา พญานาคก็ต่อรองอีกว่า บริเวณตรงนี้เนี่ยมีแต่ใบไม้ใบหญ้าต้นไม้ไม่สะดวกที่จะใช้เขียน ข้าพเจ้าขอพื้นที่ที่เขียนเลขได้สะดวก เวลานั้นจากพื้นที่ไปหาหาดทรายก็ไม่ไกลกันนะ พญาครุฑบอกอ้าวงั้นไปหาดทรายจะเขียนเลย <laughs> ไปหาดทรายนี่หาดทรายมันก็ไม่ใช่แคบนะหาดทรายกว้างใหญ่ก็กะว่าจะเขียนจนพอ นะไปถึงนาคมานพก็หักกิ่งไม้แห้งมาหนึ่งกิ่ง เริ่มเขียน1 1 1 1ตัวที่8 2บรรทัดที่2 1 1 1 1ตัวที่7 2ตัวที่8 1เขียนอย่างนี้ไปเรื่อย พญาครุฑจ้องตาเขม็งเลย นัก อีกไม่กี่บรรทัดซ้ำอีกไม่กี่บรรทัดซ้ำมัวแต่จ้องอยู่พญานาคก็เขียนหันหลังลงน้ำเขียนไปเขียนไปบนหาดทรายนะถอยไปเรื่อย เขียนไปเขียนไปยังไม่ซ้ำเลยขาหลังแตะถึงน้ำแล้ว เท่านั้นเอง พญานาคมานพก็แปลงร่างเป็นพญานาคจอมหายน้ำลงไปเลย ลงไปในน้ำ พญาครุฑมัวแต่จ้องอยู่เกือบซ้ำเกือบซ้ำอ้าวอ้าวหายไปไหนแล้ว <laughs> จับกินไม่ทัน <laughs> ด้วยวิธีเนี้ยเรื่องนาคกับครุฑเนี่ยจึงเกิดคัมภีร์หนึ่งที่เขาเรียกว่าคัมภีร์วุตโตไทย เป็นคัมภีร์ว่าด้วยฉันในหลักสูตร ชั้นที่3เราจะได้เรียน ถ้าเรียนไปถึงตอนนี้ระดับที่1อยู่ระดับที่2ระดับที่3จะได้เรียนคัมภีร์นี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องนาคกับครุฑหลังจากนั้นมา มีมานพหนุ่มผู้หนึ่งเดินทางจะไปแก้ปริศนาของนางปทุมวดีแต่ว่าเป็นมนุษย์ตอนนี้ไม่ใช่นาคไม่ใช่ครุฑแล้ว เดินทางไปพบพระสงฆ์สาวก รูปหนึ่งเป็นพระอรหันต์ เวลานั้นมานพผู้นี้เดินทางไปจะแก้ปัญหาก็เลยพบพระรูปนี้เลยได้ดูแลรับใช้ก็ไม่มีอะไรจะถวายมาแต่ว่าไปดูแลรับใช้ จัดที่หลับที่นอนให้เสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อท่านก็ถามว่าเธอจะไปไหน บอกว่าจะไปแก้ปริศนา นางปทุมวดีภิกษุรูปนั้นถามว่าเธอรู้วิธีแก้แล้วหรือ ว่ายังไม่รู้ เธออยากรู้ไหมจะสอนให้โอ้ยท่านั้นเรามีอะไรจะดีใจเท่ากับนี้ อยากรู้ ถ้าอย่างนั้นเธอเรียนเราจะบอกให้ ในขณะที่เรียนกระแส ความแน่นิ่งของจิต ที่อยากจะฟังวิธีแก้ปริศนา ด้วยความอุตสาหะที่อยากจะ ไปแก้ปริศนาสาวเนี่ยนะมันมีกำลังแรงนะตั้งใจฟังอย่างแน่วแน่พระเถระท่านก็แสดงธรรมตั้งแต่ขั้นพื้นฐานอัธยาศัยไล่ขึ้นไปไล่ขึ้นไปเห็นความเกิดเห็นความดับ บรรลุอรหันต์เลย มานพหนุ่มนั้นคนนั้นบรรลุอรหันต์แต่ว่าสัญญากับนางปทุมวดีไว้แล้ว ไม่ไปก็ไม่ได้แม้ตัวเองจะบรรลุพระอรหันต์และสัจจะยังมีอยู่ ไปทั้งที่ยังเป็นคนอยู่งั้นแหละนะยังไม่ได้บวช ตั้งใจว่าจะไปแก้ปัญหาเสร็จแล้วจะกลับมาขอบวช ก็เดินทางไปนางปทุมวดีร้องเพลงปริศนาถามมาทันทีเลย มานพผู้นี้เป็นพระอรหันต์แล้วร้องกลับไปตอบแก้ได้ แต่ว่านางปทุมวดีไม่เข้าใจหรอกว่าเขาแก้ถูกไม่ถูกแต่ว่าฤาษีผู้นั่งฟังทุกวันทุกวันว่าใครจะมาแก้ว่ายังไงเนี่ยนะตั้งใจฟังอยู่พอได้ยินคำแก้ปริศนาปุ๊บรู้ทันทีเลยว่าพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแน่แล้ว รีบพรวดพราดขึ้นมา ถามมานพผู้นั้นว่าเธอมาจากไหน เธอเป็นลูกศิษย์ของใคร ใครคืออาจารย์ของท่านมานพคนนี้ก็บอกว่าโน่นโน่นโน่น เท่านั้นแหละฤาษีบอกว่าเธอเอาลูกสาวฉันไป มานพคนนั้นบอกว่าไม่ต้องการ จะกลับไปบวช ฤาษีบอกงั้นเราไปด้วยกัน ก็ทิ้งลูกสาวไว้นั่นทั้งสองคนไป มานพคนนั้นไปขอบวชฤาษีก็ไปขอบวชแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุนางปทุมวดีตามไปได้ฟังธรรมตอนท้ายได้บรรลุโสดาบัน นี่คือเรื่องนาคกับครุฑซึ่งมันพัวพันหลายเรื่อง <laughs> เป็นศัตรูกันมาก่อน เรื่องอื่นไว้ฟังวันหลังนะ เรื่องศัตรูอะไรนะเรื่องจองเวรกันข้ามภพข้ามชาติชั่วกับชั่วกันเนี่ย เรื่องหมีไม้สะครองงูเห่ากับพังพรกากับฮูกเดี๋ยวไว้เล่าวันละเรื่องแล้วกัน